สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Vmware นะครับ ที่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีแรกเราจะไม่สามารถลงโปรแกรมนี้ได้นะครับ เราต้องจำเป็นต้องลง install tools ก่อนนะครับ เราไปเลือกที่ player นะครับ manager install เนี่ยครับ install Vmware tool นะครับ ที่ของผมมันลงเรียบร้อยแล้วมันก็เลยเป็น reinstall ถ้ายังไม่ลงก็เป็น install tool แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราจะสามารถลงไฟล์พวกนี้ได้นะครับ แล้วก็เลือกลงมาเลยครับว่าจะลงอะไร เนี่ยผมจะลงไอเนี่ยครับ Auto Router เป็นบอทเกมครับ ลากมาเลยเป็นเครื่องหมายบวกเงี้ยครับ คือใช้ได้ละ ก็รอ เรียบร้อยครับ ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ